ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ สองร้อยหกสิบสาม ในเช้าของวันที่ห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา มีดวงจิตมากมาย ที่เขาทั้งหลายเหล่านั้น รอคอยการช่วยเหลือการฉุดช่วย ทั้งโลกทิพย์ และโลกมนุษย์ ที่เขากำลังจะหลั่งไหลกันเข้ามา โลกนี้ จะช่วยพวกเขา ยังไงบ้าง ขอพระพุทธองค์ โปรดทรงเมตตา ชี้ทางสว่างแก่ลูก ให้ลูกได้รู้ได้เห็นว่าการฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลาย ให้พ้นทุกข์นั้น เราจะต้องทำแบบไหน ทำยังไงบ้าง พระพุทธเจ้าค่ะ เพื่อลูกจะได้น้อมไป ปฏิบัติตาม และเผยแผ่ ให้แก่ดวงจิตทั้งหลาย ผู้จะฉุดช่วย ดวงจิตอื่นให้พ้นทุกข์ ได้ปฏิบัติตาม พระพุทธเจ้าค่ะ
เดชและละพระพุทธเจ้าหน่อยเอ่ย ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ ลูกเอ๋ย การจดช่วยดวงจิตทั้งหลายให้พ้นทุกข์นั้น มันก็มีหลายรูปแบบ มันก็มีหลายระดับ แต่ว่าลูกนั้นจำเป็นที่จะต้อง ช่วยดวงจิตเหล่านั้น ให้เขาทั้งหลายเหล่านั้น ได้เข้าถึงความหลุดพ้น ที่จะมุ่งไปสู่หนทางแห่งความหลุดพ้นอย่างแท้จริง จึงจะเป็นการช่วยที่ไม่เสียเปล่าไม่เสียเวลา เพราะถ้าเกิดว่าการช่วยเหลือ ที่เป็นการช่วยเหลือโดยทั่วไปช่วยไป ในที่สุดก็ทำให้เขานั้น กลับไปทุกข์อีกให้เขานั้น ให้เขานั้น ได้เห็นหนทางที่ยังไม่ถูกต้องอย่างแท้จริงนั้น การช่วยเหลือที่เป็นอย่างนั้น ได้ผลเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นลูก แต่การช่วยเหลือ ที่จะช่วยให้พวกเขาทั้งหลายเหล่านั้น ได้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง บนเส้นทางแห่งเราตถาคตที่ชี้ทางบอกทางให้ และที่ลูกผู้ซึ่งเป็นองค์พระพุทธเจ้าน้อย ควรที่จะทำควรที่จะชี้ทางบอกทาง ช่วยเหลือดวงจิตเหล่านั้น ก็คือเส้นทางที่จะนำทาง ให้ดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น พ้นทุกข์อย่างแท้จริง ฉะนั้นลูกเอ๋ย กระบวนการการฉุดช่วย การช่วยเหลือดวงจิตทั้งหลายเราตถาคต จึงได้วางไว้เป็นเจ็ดลำดับ ดังธรรมทั้งเจ็ดประการดังต่อไปนี้ ลูกจงฟังและทำความเข้าใจให้กระจ่างแจ้ง และลูกก็จะมองเห็น วิธีในการจะช่วยดวงจิตทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ลูกจะรู้ว่าการพ้นทุกข์เป็นลำดับนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็จะสามารถ ที่จะน้อมไปปฏิบัติตามเพื่อจุดช่วยดวงจิต ผู้ได้รอบที่หมุนรอบเข้ามา เพื่อที่จะให้ธรรมกึ่งพุทธกาลเป็นที่พึ่ง เพื่อที่จะดำเนินอยู่บนเส้นทาง แห่งความหลุดพ้นอย่างแท้จริง เขาทั้งหลายเหล่านั้นจะได้ฟังจะได้น้อมไป ประพฤติปฏิบัติตามด้วยและจะได้ เกิดผลสำเร็จผลในการที่จะจุดช่วยดวงจิตทั้งหลาย ให้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง ทำในประการที่หนึ่ง ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า เมื่อบุคคลทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายได้หลั่งไหลกันเข้ามา ขอความช่วยเหลือจากลูก ลูกจะต้อง อธิบายทำความเข้าใจชี้เหตุให้พวกเขานั้น ได้เห็นทุกข์ เขาทั้งหลายก็ทุกข์อยู่แล้วละลูก เพียงแต่เราชี้ให้เขาได้เห็นชัดเจนเพิ่มขึ้นอีกว่านั่นคือทุกข์ ให้เขาได้รู้จักทุกข์ รู้ว่าการเกิด การแก่การเจ็บและการตาย การพลัดพรากจากสิ่งของอันเป็นที่รักที่พอใจทั้งหลาย นั่นเป็นทุกข์ การที่ดวงจิตทั้งหลายเกิดมาแล้ว ต้องดิ้นรนขวนขวายนั้นเป็นทุกข์ การที่ดวงจิตทั้งหลายจมอยู่ตกอยู่ใต้อำนาจ ของกิเลสคือความหลงความรักความโลภความโกรธ ความอยากและความไม่อยากนั่นก็เป็นทุกข์ และสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราทุกคน ที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนจิตให้ดีนั้น จำเป็นที่จะต้อง เป็นไปตามอำนาจเหล่านี้ด้วย แล้วก็ทำให้ตนเองนั้น ทุกข์อยู่ร่ำไปหาที่สิ้นสุดไม่ได้ไม่มี ทุกข์แล้วก็ทุกข์อีก ทุกข์อยู่เอียงนั้น หาที่สิ้นสุดมิได้ สุขก็มีเพียงแค่สุขจอมปลอม แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ทุกข์ทั้งนั้นในการเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารนี้ ลูกจงชี้ทางให้พวกเขานั้น ตื่นขึ้นมามองเห็นความทุกข์อย่างกระจ่างแจ้ง อย่างนี้เถิดพระพุทธเจ้าน้อย เมื่อเขาก็ทุกข์มาอยู่แล้ว และเขาได้รับการชี้ทางบอกทาง ให้เขาได้เห็นทุกข์อย่างกระจ่างแจ้ง ก็จะเป็นเครื่องยืนยันทำให้ทุกข์นั้น ปรากฏชัดเจนแก่จิตของเขาอีก เขาก็จะสามารถ อาศัย แรงผลักดันจากความทุกข์เหล่านี้ ดันให้เขานั้นปรารถนาที่จะออกจากทุกข์นั้น และลูก ก็จะสามารถชี้ให้เขาเห็น ตามความเป็นจริง ในอริยสัจสี่ข้อที่หนึ่งคือการเห็นทุกข์นี้ ได้อย่างชัดเจนลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกจงชี้ทางบอกทางแก่พวกเขา ให้พวกเขานั้นได้ตื่นได้รู้ได้เข้าใจถึงเหตุแห่งทุกข์ ให้เขารู้แจ้งในเหตุแห่งทุกข์ว่า เหตุแห่งทุกข์ก็เกิดจากความหลง เกิดจากความรักความโลภและก็ความโกรธ เกิดจากความอยากและไม่อยาก เกิดจากเชื้อเหล่านี้ ครอบงำควบคุมดวงจิตเอาไว้อยู่ กิเลสนั้น เป็นเหตุแห่งทุกข์ตัณหานั้นเป็นเหตุแห่งทุกข์ และสิ่งเหล่านี้ก็พาสร้างกรรม กรรมก็ส่งผลวนกลับมาเป็นเรา เราก็เลยทุกข์อยู่ร่ำไป เกิดมาทุกข์ เป็นอยู่ก็ทุกข์ดับไปก็ทุกข์อยู่อย่างนี้ กิเลสและตัณหานั้นเป็นเหตุแห่งทุกข์ ควรละเสีย ควรที่จะชำระล้างออกจากจิตใจของตน ควรจะล้างให้เบาบางลงจนกว่าจะหมดไป ลูกก็จะสามารถ ชี้ให้กับพวกเขาได้เห็นถึง อริยสัจสี่คือความจริงประการที่สองของอริยสัจสี่ และพวกเขาก็จะเข้าใจ ตามความเป็นจริงถึงเรื่องเหตุแห่งทุกข์ ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกจงชี้ทางบอกทางแก่พวกเขา ทำให้พวกเขานั้นได้รู้แจ้งในเรื่องของ ที่ที่พ้นทุกข์ว่าคือที่ใด คือการชี้ทางบอกแก่พวกเขาว่าการที่จะพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง เราจะต้องพ้นโลกพ้นจักรวาลวัฏสงสาร อยู่เหนืออำนาจแห่งกิเลสตัณหา อยู่เหนืออำนาจของกฎแห่งกรรมและกฎของความไม่เที่ยงแท้ เราจะต้องเป็นบุคคลผู้ที่ สามารถที่จะออกจากกรงขังอันยิ่งใหญ่นี้ไปให้ได้ เราจะต้อง เป็นดวงจิตผู้เป็นอิสระ เราจะต้องเข้าสู่พระนิพพาน นิพพานคือที่ที่เดียวที่เป็นสุขอย่างแท้จริง และจะเป็นสุขตลอดไป เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย จงชี้ทางให้เขาทั้งหลายได้รู้แจ้งเห็นตามความเป็นจริง ในอริยสัจสี่ประการที่สามคือ เห็นที่ที่พ้นทุกข์ จงชี้ทางแก่พวกเขา ให้พวกเขาได้กระจ่างแจ้งในเรื่องของพระนิพพาน ในที่ที่พ้นทุกข์อย่างแท้จริงเถิดลูกเอ๋ย และพวกเขานั้น ก็จะมีความปรารถนา ที่จะไปสู่ที่นั่น เมื่อเขาได้รู้ได้เข้าใจ ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดพระพุทธเจ้าน้อย ว่าถ้าหากว่าดวงจิตต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น เขาเข้ามาขอความช่วยเหลือและเขาทั้งหลายก็พร้อม ที่จะเรียนรู้ศึกษาปฏิบัติเพื่อนำพาตนเองให้หลุดพ้นจากความทุกข์แล้ว ลูกก็จงชี้ทางบอกทางแก่พวกเขาว่า วิธีที่เรานี้ จะปฏิบัติเพื่อที่จะมุ่งสู่พระนิพพานหรือที่ที่พ้นทุกข์อย่างแท้จริงนั้น ก็คือการฝึกฝนตน ให้อยู่ในกรอบแห่งศีล อยู่ในกรอบแห่งสมาธิ อยู่ในกรอบแห่งปัญญา ฝึกฝนตนเองให้ฟังธรรมให้เข้าใจ ดำเนินอยู่บนเส้นทางแห่งมรรคแปด ได้แก่ การมีความเห็นที่ถูก การมีความคิดที่ถูก การมีคำพูดที่ถูก การมีการประพฤติที่ถูก การมีการประกอบอาชีพที่ถูก การมีความเพียรที่ถูก การมีสติตั้งมั่นแบบที่ถูก การมีสมาธิแบบที่ถูก จงแนะนำแก่พวกเขา ให้เขาได้เข้าใจถึงมรรคแปดแปดประการนี้ ให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นสามารถ ที่จะน้อมไปปฏิบัติตามอย่างเข้าใจ โดยย่อลงมาเหลือ ศีลธรรมสมาธิและปัญญา ให้เขาฝึกฝนตามกรอบนี้ และดำเนินอยู่บนทางสายกลาง ลูกจงชี้ทางให้พวกเขาได้เข้าใจถึงสิ่งเหล่านี้คือวิธีในการบำเพ็ญปฏิบัติ เพื่อมุ่งสู่ที่ที่พ้นทุกข์ แล้วลูกก็จะสามารถ ที่จะชี้ทางให้เขาทั้งหลายได้เห็นตามความเป็นจริง ในเรื่องของอริยสัจสี่ประการที่สี่ คือวิธีดำเนินปฏิบัติเพื่อมุ่งสู่ความพ้นทุกข์ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย และดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์เห็นที่ที่พ้นทุกข์ และเห็นวิธีในการบำเพ็ญปฏิบัติ เพื่อมุ่งสู่ที่ที่พ้นทุกข์ จิตทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเข้าใจเรื่องของ อริยสัจสี่คือความจริงสี่ประการ บุคคลทั้งหลายเมื่อเข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้ว ย่อมแน่นอนว่าเขาจะต้องมี เป้าหมายคือการดำเนินปฏิบัติ เพื่อที่จะมุ่งสู่ ความพ้นทุกข์ลูกเอ๋ย แต่ในเมื่อเขามีเป้าหมายที่ถูกต้องแล้ว เขาก็จะสามารถปฏิบัติต่อไปให้ถูกต้อง บนเส้นทางแห่งพุทธะ ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกนั้น จงชี้ทางบอกทางแก่พวกเขาว่า เมื่อเรารู้และเข้าใจแล้วถึงอริยสัจสี่คือความจริงสี่ประการนี้ เราควรที่จะเริ่มมา ประพฤติปฏิบัติคือทำตาม เส้นทางสู่ความพ้นทุกข์ด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญาเหล่านี้ จนก่อเกิดผล คือทำให้จิตใจของเราสงบตั้งมั่นด้วยศีล ด้วยธรรมด้วยสมาธิและปัญญา ฝึกฝนไปฝึกฝนไปเรื่อยๆ จนก่อเกิดผลเห็นผล กับตัวของเราเอง เราจะรู้ว่าชีวิตของเรานั้น ดีขึ้นแล้วในช่วงเวลาเพียงแค่ ไม่กี่เดือนไม่กี่ปีเราก็จะสังเกตตนเองได้ และเขาทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะสามารถที่จะต่อยอดการปฏิบัติของตน ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ จนเขานั้นสามารถ ที่จะมีปัญญารู้ตื่นรู้แจ้ง เรียนรู้ธรรมในระดับที่ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อไปทำในประการที่หก ทีนี้ลูกจงชี้ทางบอกทางแก่พวกเขาว่าการเรียนรู้ปฏิบัติอยู่ใน ศาสนาพุทธหรือว่าเส้นทาง ที่จะมุ่งสู่ความพ้นทุกข์คือพระนิพพานนั้น เขาจะต้องบำเพ็ญปฏิบัติ ให้สามารถที่จะบรรลุถึงการเป็น พระโสดาบัน พระสกิทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ เขาทั้งหลายเหล่านั้น จะต้องยกระดับจิตของตนให้เลื่อนจากการเป็นปุถุชนคนธรรมดา ขึ้นมาเป็นพระโสดาบัน และพระโสดาบันนั้นมีสภาวธรรมเป็นเช่นไรบ้าง ได้รับคุณวิเศษอะไรบ้าง เขาจะต้องเลื่อนระดับตนเองต่อยอด ขึ้นมาเป็นพระสกิทาคามี พระอนาคามีและพระอรหันต์ และพระอริยเจ้าในแต่ละระดับนั้น จะมี คุณสมบัติวิเศษอย่างไรบ้าง เป็นแบบไหนมีสภาวธรรมเช่นไร แล้วเขาทั้งหลายก็จะเข้าใจว่า เส้นทางแห่งพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เรียนรู้ไปหาที่สิ้นสุดไม่ได้ แต่มีที่ที่สิ้นสุด สามารถที่จะศึกษาปฏิบัติธรรม เป็นขั้นขั้นมาจนกว่าจะบรรลุสำเร็จอรหันต์จบกิจในโลกในจักรวาล หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย จงชี้ทางแก่พวกเขา ให้พวกเขาได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจตามนี้เถิดลูก ต่อไปทำในประการที่เจ็ด ลูกก็จงชี้ทางบอกทางแก่พวกเขา ให้พวกเขาได้รู้จักการพ้นทุกข์อย่างแท้จริงว่าเป็นอย่างไร เช่นการกล่าวถึงพระนิพพานให้พวกเขาได้ฟังว่าการไปอยู่ที่แดนพระนิพพานนั้น เป็นสถานที่ที่มีความสุข และเป็นสุขที่สุขอย่างแท้จริง สุขที่เกิดขึ้นจากภายในไม่ได้สุขเพราะการปรุงแต่งใดๆเป็นที่ที่จิตทั้งหลายไม่ทุกข์อีกเลยและไม่ทุกข์อีกต่อไป เป็นที่ที่ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด เป็นแดนทิพย์นิพพานเป็นสถานที่ ที่เป็นเมืองแก้วเมืองนิพพาน และในที่นั้นจะเรียกว่ามีอยู่ก็ไม่ใช่ จะเรียกว่าไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ เป็นสถานที่ที่เหนือการมีและไม่มีทั้งปวง ดวงจิตทั้งหลาย บ้านเมืองทั้งหลาย จะมีก็ปรากฏขึ้นมีสักแต่ว่ามี จะดับก็ปรากฏ สภาวธรรมว่าให้ดับ แบบสักแต่ว่า โดยไม่มีดับไม่มีมี อยู่เหนือต้องมีไม่มีทั้งปวง ไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกและเป็นที่ที่เป็นบรมสุข อย่างแท้จริงและสุขถาวรตลอดไป มีสภาวธรรมคือ ยังสามารถที่จะรับรู้ทุกสิ่งแต่ไม่ทุกข์ มีสภาวธรรมแจ่มแจ้ง และอยู่เหนือความมีไม่มีทั้งปวง เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย ลูกจงเล่าเรื่องพระนิพพานแก่พวกเขาให้พวกเขาได้ฟังเถิดลูก และพวกเขาก็จะ มั่นใจเข้าใจ บนหนทางสูงสุด ที่เราตถาคตได้ชี้ทางบอกทางให้ เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย เส้นทางหนทางและวิธีในการที่ลูก จะจุดช่วยดวงจิตทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ลูกจะต้องทำอย่างนี้ ทำตามธรรมทั้งเจ็ดประการนี้ แล้วก็จะทำให้ ดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น ได้เข้าสู่กระแสธรรมได้ดำเนินตามเส้นทางที่ถูกต้อง ให้เขาทั้งหลายได้รู้ตื่นเบิกบานเข้าถึงพระนิพพาน อย่างแท้จริงในที่สุด ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าการฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ดูผิวเผินอาจมีหลายรูปแบบ แต่รูปแบบอื่นๆนั้นเป็นการช่วยเหลือเพียงชั่วคราว การช่วยเหลือนั้นก็จะสูญเปล่าในที่สุด แต่การฉุดช่วย การช่วยเหลือให้พ้นทุกข์ ตามเส้นทางแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะช่วยให้พวกเขา ได้หลุดพ้นทุกข์อย่างแท้จริง โดยชี้ให้พวกเขา ได้เห็นอริยสัจสี่ทั้งสี่ประการ เห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ เห็นที่ที่พ้นทุกข์ รู้วิธีที่จะปฏิบัติ เพื่อที่จะมุ่งสู่ความพ้นทุกข์ และให้เขาน้อมมาปฏิบัติตาม จนจิตใจของเขาละเอียดอ่อนมากขึ้น และจงต่อยอด ให้เขาได้รู้ว่า มีลำดับ ในการบำเพ็ญที่จะต้องบำเพ็ญให้ถึง และจะทำให้เข้าสู่ ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง คือยกระดับจิต ขึ้นจากปุถุชน ขึ้นมาเป็นพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ แล้วจง ชี้ทางบอกทาง เล่าสภาวธรรมของพระนิพพาน ให้พวกเขาได้ฟัง ให้เขาได้เข้าใจถึงที่ที่พ้นทุกข์อย่างแท้จริง ลูกก็จะสามารถที่จะฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น ให้พ้นทุกข์ได้ และพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้อย่างนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ